Enai, Vanne Merande de Marbor, T N T Shop, Ram Raft Farm Map Tata, Raft Farm Map Sen, Blox Fruit, Mad City, Rogul, Randera Carto, Link Rudan Rannakub.
ร้าน RobuxShopTh ร้านเติม Robux rate ดีคุณภาพ มีทั้งแบบกลุ่มและ ไอ ดี บวกพาร์คและยังไม่ใช่แค่นั้น ยังรับเติม อาร์ วี Free Fire อีกด้วย ถ้าเกิดใครสนใจแล้วก็ไปเช็คกันได้เลย ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ
Here we go! What? Enai, Tammainai, Temian.
นี่แหละคือความลับของผมครับกัปตัน เพราะผมมีร้าน MeetingStore ร้านรับหาสัตว์หาง และอาวุธต่างๆมากมาย รวมถึงคาถานินจาสุดลับด้วย rate ดีราคาถูก สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
Pineapple.
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับผม ดับเบิลยู โอ เค whitelight kung กลางฝนตก อ้าว แดดออกแล้ว โอเคนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map Shinobi Life สอง นั่นเองนะครับผมวู้ฮู้โอเคแม่ spoil ก่อนจะไม่ได้ใช้เลย โอเคนะครับผม วันนี้นะครับผม ผมก็จะมารีวิวเจนไคนะครับผม หรือว่าพลังตระกูลนั่นเองนะครับผมของสายเลือดทรายทั้งหมดนะครับผมจะมีอยู่สามสายเลือดเองก็จะมีสายปกติ สายทอง แล้วก็สายเหล็กนั่นเอง ก็ก่อนจะไปเริ่มดูคลิปนี้กันนะครับผมช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ผมได้เลยนะครับ โอเค ถ้าเกิดพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มการรีวิวกันเลยดีกว่า โอเค เรามาถึงตรงรีวิวกันแล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะรีวิวอันแรกเลยก็คือ สายปกตินั่นเอง เดี๋ยวผมมาบอกก่อนนะครับว่าอะไรได้ตอนอะไรบ้างเดี๋ยวจะลืมกันนะครับผม พอดีคนจำก็ลืมเหมือนกันนะครับ ซึ่ง skill นี้นะครับผมผมที่จำได้นะ น่าจะประมาณเลเวลเจ็ดสิบไม่ก็ห้าสิบนะครับผมนะ ซึ่งใช้จักระนะครับผม หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับผมจักระนั่นเอง skill ที่หนึ่ง ต่อไป skill ที่สองได้ตอนเลเวลสามร้อยเจ็ดสิบห้า ใช้ สองหมื่นหกพัน จักระนะครับ แล้วอันนี้เลเวลสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ใช้จักระ แปดพัน นะครับ แล้วก็ร่าง Equip ของมันนะครับผมใช้ได้ตอนเลเวลห้าร้อยนะครับผมก็คือเลเวลของคาถานั่นเอง โอเค เราเริ่มจากการ skill หนึ่งกันเลยนะครับผม ซึ่ง skill หนึ่งนะครับผมจะใช้จักระได้คุ้มมากเลยนะ ผมชอบ skill นี้มากเลยนะ นี่ครับผม มันจะเป็นการปล่อยทรายไปอย่างนี้นะ ผมสร้าง damage ได้โคตรแรงเลย แต่ยังมีความสามารถ อือหือ และและ skill dash มันตัวไหนแล้วลูกซี ซีซี dash มันตัวไหนลูก ซีไม่บอก dash พี่พี่พี่ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะซี เออนะครับผม ซึ่ง skill นี้นะครับผม โอ้ย ขอ ขอ ขอขึ้นที่สูง ซึ่ง skill นี้นะครับผม มันสามารถเลี้ยวได้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดเราสามารถหันหน้าได้ดีพอนะครับผม เดี๋ยวผมขอหนีเจ้าพวกนี้ก่อน โอเค มันกลับไปเกิดตรงนั้นแล้ว มา วิธีการเลี้ยวนะสมมติผมจะปล่อยผมจะปล่อยไปทางนี้แล้วกันแล้วผมจะให้เลี้ยวมาทางนี้ผมจะปล่อยนะผมปล่อยปุ๊บแล้วก็หันเมาส์นะครับผมหันเมาส์เลี้ยวนะผมมันจะสามารถเลี้ยวได้นั่นเองก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับ skill หนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมมาที่ skill สองนะครับผมใช้จักระ สองหมื่นหกพัน cooldown ยี่สิบสองวิซึ่งผมเป็นอะไรที่โคตรชอบ skill นี้เลยครับผมเวลาที่จักระหมดหรือว่าอะไรนะครับผมอย่างแรกเลยคือมันจะ เอ่อประสานอินนะครับแล้วก็ปล่อยไปนะครับผมถ้าเกิดโดนใครสักคนมันก็จะทำอย่างนี้ครับผมมันคืออยู่ข้างบนได้นานมากแล้วคือผมสามารถชาร์จจักระได้นานหรือว่าผมสามารถปล่อยกิเลนไปเลยก็ได้นะครับผมเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับผม ซึ่ง damage ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยแล้วเราสามารถ combo อย่างนี้ได้ครับผมปล่อยอย่างนี้เออเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับผม skill สุดท้ายนะผมใช้จักระ แปดพัน นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าผมเอ่อมันเป็น skill สุดท้ายจริงแล้วมันมันใช้ได้ไม่คุ้มเลยมากเลยนะครับผมดูนะครับผมอันนี้คือ skill สุดท้ายนะครับผมเลเวล สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อ่ะเรามากดดูกันอ่ะแค่นี้ครับผมกด shift เพื่อเป็นการเพิ่มความเร็วนะผมอันนี้คือเร็วสุดแล้ว ใช่ครับมันมีดีแค่นี้แหละครับนี่มันกาอาหลาโอเคครับผมถือว่าสุดยอดมากเลย โอเคเรามาดูร่าง Equip ของมันกันเลยดีกว่า Equip นะครับผมกดตัว Z นั่นเอง ใช้ได้ตอนเลเวลห้าร้อยนะครับผม stack นะผมจะบวกจักระนะครับผม สองพันสามร้อย บวกนินจูสึนะครับผม สามพัน บวกไทจูสึแปดร้อย บวก เอช พี สองพันสามร้อย ทำไมไทจูสึมันบวกน้อยจังวะอ๋อกาละ โอเค ซึ่งมันก็จะบวกทุกอย่างนะครับผม ซึ่งรีวิวนะครับผม skill ปกติมันก็เหมือนเดิมนะครับผมผมไป passive มันเลยแล้วกันนะครับผม passive ตอนฟันจะมีทรายครับผมตอนฟันจะมีทรายนี่ตอนฟันจะมีทรายอย่างนี้เอ้ยทุกคน สุดยอดมากเลยตอนฟันมีทรายโอ้โหคลิกขวาคลิกขวาเอาทรายมากันโอ้เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยท่านผู้ชม เออ อาร์ คิว ถ้าเกิดเรากด อาร์ คิว นะครับผมมันจะเอามือออกขึ้นมา อาร์ แซด ไม่มีอะไรนะครับผมฟันปกติก็อย่างนี้พอเอาโล่ขึ้นมากันก็อย่างนี้นะครับผมต่อไป อาร์ คิว มันก็จะเอามือขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมเอามาตบซึ่ง skill มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ โอเคต่อไปเราไปต่อที่สายทองกันดีกว่า โอเคเราก็มาถึงการรีวิวสายทองกันแล้วนะครับเดี๋ยวนะเหมือนมีความรู้สึกว่าลืมเปิดเสียงนั่นไงว่าแล้วซึ่งทรายทองนะครับผมมันจะไม่มีร่าง awake ของมันนะผมก็คือร่าง equip นะครับผมและผมขอสันนิษฐานการ up level นะผมน่าจะเหมือนทรายปกติเลยนะครับประมาณนี้เลยถ้าเกิดผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะผมพอเวฟหาข้อมูลมันก็ไม่มีบอกเหมือนกันว่ามันได้ตอนไหนก็คือ ได้ปุ๊บปลดล็อกเลยนะครับอย่างแรกเลยนะผมผมขอบอกเลยว่าทรายทองนะผมมันเหมือนเป็นการอัพระดับของทรายปกติใหม่ขั้นหนึ่งนะผมให้ดูใหญ่ขึ้นดูจาก skill V ก็รู้แล้วนะครับผมขอโทษครับ ผิด skill เออเนี่ย skill X นะครับผมดูจาก skill X ก็รู้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราลองมาอธิบายสกุล skill กันก่อนเลยนะครับ skill หนึ่งนะครับผมใช้จักระใช้จักระหนึ่งหมื่นสองพัน cooldown สิบสองวิ skill สองนะครับผมใช้จักระสองหมื่นสามพัน cooldown ยี่สิบวิ skill สามใช้จักระสี่หมื่นนะครับผม cooldown สามสิบวิถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ ก็กดอันนี้ไปเลยครับ นี่ครับผม skill หนึ่งนะครับผมจะเป็นการปล่อยทรายนะครับผมทรายทองไปแบบเงงงงะนะครับผมต่อไป skill สองนะครับผมก็จะเป็นการปล่อยทรายขนาดใหญ่ไปนะครับผมไหนดูดิว่าเลี้ยวได้ไหมอ๋อเราอยู่บนเราอยู่บนนี้มันทำอะไรไม่ได้นะครับผมเราก็ต้องวิ่งก่อน C แล้วตัวแล้วแล้วตัวกระโดดมันอยู่ไหน C เรามาดู skill X ว่ามันได้ไหมเลี้ยวได้ไหมเฮ้ยเลี้ยวได้ครับผม skill X เลี้ยวได้นะครับต่อไป skill สุดท้ายนะครับผม C เขาตั้งเป็น skill หนึ่งอ่า skill หนึ่งก็จัดมา โอ้โห skill นี้บอกเลยเป็นอะไรที่ผมโคตรเกลียดเลยท่านผู้ชม เพราะว่าคือถ้าเกิดแบบศัตรูที่มันอยู่เนี่ยคือมันจะโดน slow ไว้แล้วมันก็จะโดน damage ไปเรื่อยๆไว้ท่านผู้ชม คือแบบเป็นอะไรที่โคตรเกลียดมากเลยอ่ะเออซึ่งในเมื่อมันไม่มี equip นะครับผมเราสามารถใช้หนึ่งหางแทนได้เลยนะครับเรารู้สึกว่าเสียงมันจะดังมากเลยนะครับโอเคใช้หนึ่งหางแทนครับผมกดหนึ่งหางแทนน่าอันนี้คือไม่เกี่ยวเลยอันนี้คือไม่เกี่ยวนะทำไมหนึ่งหางมันดูเท่จังเออมันมีมันมันมาแค่ครึ่งเดียวอ่ะเออให้ผมเราก็สามารถใช้หนึ่งหางแทนได้ก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคสำหรับสายทองก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับผมเราไปต่อกันที่สายเหล็กกันเลยดีกว่าโอเคแล้วก็มาถึงที่รีวิวสายเหล็กกันแล้วนะครับอย่างแรกเลยเรามาอธิบายสรรพคุณมันต่อเหมือนเดิมก็ไปที่เจนไคผมขอเดานะครับผมว่ามันเหมือนกับทรายปกติเลยนะครับผมเรื่องเลเวลประมาณนี้เลยซึ่ง skill หนึ่งนะครับผมใช้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย จักรานะครับผม cooldown ยี่สิบวิ skill สองนะครับผมใช้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับผม cooldown สิบสองวิแล้ว skill สามนะครับผมใช้ สามหมื่น จักรานะครับผม cooldown สิบห้าวิเรามาเริ่มจาก skill หนึ่งกันเลยนะครับ skill หนึ่งซึ่ง skill หนึ่งนะครับผมจะเป็นการจะว่าไงเดี๋ยวมันเอาจะเอาทรายไปตีรัวๆนะครับผมเหมือนเข็มอะไรประมาณนี้เลยโอเคนะครับผม skill สองก็ประมาณนี้นะผม skill ซึ่ง skill สองมันก็จะประมาณนี้นะครับผมซึ่ง skill สองนะครับผมมันจะมีความสามารถพิเศษอีกความสามารถหนึ่งนะครับผมไม่ใช่แค่โดนแล้ว stun นะครับผมถ้าเกิดคุณใช้กลางอากาศครับผมนี่ประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวผมใช้ตรงนี้ดูมันจะสร้างเป็นพื้นที่ให้เราเอาไว้เดินได้เลยนะครับผมนี่ครับกดไปปุ๊บนี่แล้วก็เดินอย่างเงี้ยผมมันเป็นอะไรที่โคตร cool เลยนั่นคือใครที่กระโดดขึ้นมานี่คือแบบโดนนะครับเนี่ยผมทรายทุกทุกอย่างนะผมมันจะมีสายฟ้าก็คือถ้าเกิดโดนมันก็จะ stun นั่นเองเราก็สามารถใช้ V กับ X นะครับผมพร้อมกันได้เลยเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยต่อไป skill สุดท้ายนะครับผมก็คือกดเลขหนึ่งคืออะไรกดเลขหนึ่งคืออะไรประสานอินแล้วก็ อ๋อ เป็นหนามนั่นเอง เป็นถือว่าอะไรที่แรงมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะตายกันหมดแล้วนะครับ โอ้ fuck โอเค เรามาดูที่ skill Awake กันเลยนะครับผม Awake ผมคิดว่าน่าจะได้ตอน ห้าร้อย นะครับ ซึ่ง Awake นะครับผมอยู่ตัว C นั่นเอง ก็คือเราสามารถใช้คู่กับ Namikaze หรือว่าพวกหมวดต่างๆได้เลยนะครับผม หรือว่าสัตว์หางก็ได้ นี่ครับผมพอกดแล้วมันก็จะเป็นมือพี่โตสีดำออกมานั่นเอง และถ้าเกิดเรากดสัตว์หางเข้าไปอีกนะครับอืมนี่ขอชาร์จก่อน ถ้าเกิดเรากดสัตว์หางเข้าไปอีกก็ประมาณนี้นะครับ โอ้เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย โอ้โห สัตว์หางมีอันนี้ แล้วมันก็จะลดเร็วมาก ผมขอปิดสัตว์หางแล้วกัน skill ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมนะครับผม เรามาดูที่ stat กันดีกว่านะครับผม stat บวกจากการนะครับผม สองพันสี่ร้อย นินจุสึนะครับผม สองพันสองร้อย ทาจุสึนะครับผม สองพันสองร้อย แล้วก็ เอช พี นะครับ สองพันห้าร้อย นั่นเอง แล้วหลังจากกดป้องกันนะครับผม กดป้องกันก็จะเอามือมาป้องกัน กดตีปกติก็จะเอามือไปตีนะครับผม กดป้องกันและ Q จะเป็นการมือพี่โตนะครับผม กดป้องกันและ Q ก็จะเป็นแบบกดป้องกันและ Q น่าจะเป็นการจับอะไรสักอย่างนะครับผม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน กดป้องกันแล้ว C กด C กด C ไม่มี passive ไม่มีนะ passive อยู่อยู่ตัว Q นะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับผม ฮะ อะไรวะ อ๋อ จะเป็นการแบบตบ ตบ ตบไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย เอามาที่เราซื้อ โอ้ ตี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  ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตระกูลแห่งทรายนั่นเองนะผมก็สำหรับใครนะผมที่ชอบกดไลค์ชอบกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ผมคนนี้ด้วยเลยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามชมกันด้วยเลยนะครับสำหรับวันนี้ see you ในเกม bye จ้า bye จ้า bye ครับผม yeah.
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。世界に打ちのめされて負ける意味を知った紅蓮の花よ。